เอาเลยได้นี่
สวัสดีครับ มามาครับ สายเขียว มามา นี่นี่นี่ใกล้ๆแล้วนี่ ใกล้ๆมานี่นี่ ข้าเคียงแล้วนี่เห็นบ่นี่ อยากละสิครับ อยากละสิมานี่ เพื่อดอกสองดอก พร้อม มาไหม
เอามาเรียกกันหมดด้วยเยอะกัน เอ้าน้ำ เกี่ยวหัวหน่อยไปเลย เนี่ย เออพ่นนี่พ่นมา
เป็นไงครับเมายัง
เมาแล้ว เมาแล้วครับ
ผมนี่เมาเด้ ผู้สาวเมายัง
เมาแล้วครับ
สายเขียวฮะ เอา มาให้แม่
เออแม่
เนี่ย
เออ
ฮะ
หืม
นะ
จวด
ไปเลย
ฮะ กูเอิด
มา
เอาเอาเอา